นางเอกตัวเล็กสเป็คชายไทย อวดหุ่นในบิกินี่เก๋ๆ เที่ยวอิตาลี นางเอกสาวเต้ย จรินทร์พร กำลังอยู่ในระหว่างเดินทางไปออกทริปเที่ยวพักผ่อนที่อิตาลีมาสักพักใหญ่ๆ แล้วโดยล่าสุดสาวเต้ยเผยภาพสวยๆ มาฝากแฟนๆ ชุดใหญ่ ทั้งภาพวิวทิวทัศน์ สิ่งก่อสร้างในเมือง และเมื่อได้ไปเยือน อาริเอนโซ บีชคลับ สาวเต้ยก็ไม่พลาดรีวิวด้วยภาพสวยๆ ปังๆ บรรยากาศสุดน่าเที่ยวสุดๆ และเมื่อไปถึงชายทะเลทั้งทีสาวเต้ยก็ไม่พลาดจะแชะภาพในบิกินี่ลายเก๋ลงไอจีด้วย กับความร้อนแรงสู้แดดแค่ภาพด้านหลังก็ทำเอาไฟแทบลุก และเมื่อเลื่อนดูภาพไปเรื่อยๆ ก็เจอภาพด้านหน้าโชว์งานผิวงานหุ่นกับความขาวเนียนแบบเต็มๆตา